แม่อายุเท่าไรแล้วครับแม่สิบสองครับแม่ได้เบียร์ยังเสียบอยู่บ่ทุกวันเได้อยู่คนจีตื้มห้นี่เดือนละเท่าไรลู้จักอยู่บ่ร์บอแล้วเดี๋ยวลูกว่าเราว่าลูกนี่คเขาพ่อนี่เจ็ดสิบครับแม่หนึ่งหกเทุกทุกเทื่ยนี่เพิ่นรับเบี้ยยังเสียบทั้งเดยครับรับข้างธนาคารครับธนาคารเขาก็วสอบก่อนครับได้เดือนเท่าไรครับทุกวันเดี๋ยวเราคบใกลครับผม หกลอยใช่ครัยงจะที่นี่ยังเพิมมจะ่กัเนดียบเดียู่รือ่ออในพาตอีกันราะ้วอ่ครับเบียยังีดเดียนละหกอยเนาะแต่ว่าเพื่อนีดเตมให้นี่เดียนละลอยนี่อันหูข้าวข้าไปน้า่หครับอกครับเดี๋ยวผมอยูพญิบานยั่พระธาสุพรโอ้เดี๋ยวผมสีเาุ้งจังเรข้าวดีสำหรับคุณพ่อคุณแม่พรออาอไม่อ่าคุณตาคุณยายนะครับที่ได้รับเบียรยังฉีดผู้สูงอายุครับ พลมอมีมติอนุมัติจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษเป็นเวลา6เดือนตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน2,565จะเริ่มจ่ายงวดแรกในวันที่19กรกรกฎาคมที่จะถึงนี้โดยจำนวนเงินที่ได้รับนั้นจะแบ่งตามกลุ่มผู้สูงอายุสกลุ่มดังนี้ครับอายุ60ถึง69ปีจากที่เคยได้รับเดือนละ600บาทเพิ่มมาเดือนละ1 0 0บาทเป็นเดือนละเจ0บาทต่อคนต่อเดือนครับ อายุ70ถึง7 9ปีจากที่เคยได้รับเดือนละ700บาทเพิ่มมาเดือนละ150บาทเป็น850บาทครับอายุ80ถึง8ปปีจากที่เคยได้รับเดือนละ800บาทเพิ่มมาเดือนละ200บาทเป็นเดือนละ1,000บาทครับอายุ90ปีขึ้นไปจากที่เคยได้รับเดือนละ1 0 0 0บาทเพิ่มมาเดือนละ2 5 0บาทเป็น1,250บาทครับ โดยแบ่งเป็นการจ่ายสามงวดนะครับโดยงวดแรกนี่จะจ่ายวันที่19กรกฎาคมนี้ก็คือย้อนหลังมาสี่เดือนตั้งแต่เมษายนจนถึงเดือนกรกฎาคมนี้ครับนั่นคืองวดที่หนึ่งครับงวดที่สองวันที่19สิงหาคมครับแล้วก็งวดที่สามวันที่19กันยายนครับโดยการจ่ายเงินพิเศษนี่นะครับจะเป็นการจ่ายในรูปแบบของการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของอีพอยแเม่แล้วก็จะเป็นการจ่ายในรูปแบบของการจ่ายเงินสด โดยกรมชงเสริมการปกครองท้องถิ่นครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีอายุ60ปีบริบูรณ์ที่ย่งบหันได้ลงทะเบียนขอรับเบียนยังชีพผู้สูงอายุกับไปติดต่อขอลงทะเบียนได้ที่อบตอรหรือว่าเทศบาลที่บ้านเฮาอยู่ได้เลยครับครับผมครับครับ